สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Blender วันนี้ผมจะมาทำติวเกี่ยวกับการสร้าง background หรือว่า Abstract ด้วยแท่งหกเหลี่ยมนะครับ หรือว่า Hexagon นะครับ ด้วย node GEOMETRY NODES เหมือนเดิมครับ ใน Blender เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง เราไปชมกันได้เลยได้เลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทำการสร้างตัวแท่งหกเหลี่ยมขึ้นมาก่อน โดยการเพิ่ม Mesh Plane นะครับ จากนั้นก็ไปที่แท็บ Geometry นะครับ คลิก New ครับ แล้วก็ลบ Input ทิ้งนะครับ ทำการ Add Cylinder เข้ามา จากนั้นก็ปรับตรงจุด vertices นะครับ vertices อ่า เป็นหกนะครับ เราก็จะได้แท่งหกเหลี่ยมมาตามที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่แท็บ Modify ครับ แล้วก็ทำการ Apply เรียบร้อยครับ เจ้าแท่งหกเหลี่ยม ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยทำการขยับออกไปด้านข้าง เก็บไว้ด้านข้างก่อนนะครับ ทีนี้เราจะทำการสร้างตัว background ขึ้นมานะครับ ด้วยแท่งหกเหลี่ยมนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็ add เจ้า Mesh Plane เหมือนเดิมครับ คลิก New ลบค่า Input ทิ้งอีกครั้งครับ แล้วก็ add อ่า Mesh Line นะครับ ซึ่งผมจะสร้างจุดกำหนดจุดให้กับตัวแท่งหกเหลี่ยมนี้นะครับ ในแนวแกน y นะครับ ในแนวระนาบแกน y ดังนั้นผมก็จะ add mesh line เข้ามาก่อนครับ mesh line เอามาเชื่อมครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามันเป็นแท่งตั้งตรงขึ้นในแนวแกน z นะครับ แต่เราต้องการให้มันไปในแนวแกนแกน y นะครับ ในระนาบแกน y ดังนั้นเราก็จะปรับแกน z ให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ปรับตรงแกน y ไปจุดแปดหกหกนะครับ เพียงเท่านี้ครับตัว เม็ดลายของเราก็อยู่ในระนาบของแกน y เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการ สร้าง instance นะครับ ใส่ตรงจุดของ เม็ดลายนะครับ ดังนั้นเราก็ ใส่โหนดที่ชื่อว่า instance นะครับ instance on point จากนั้นเราก็ทำการ ลากตัว object info ของ หกเหลี่ยมที่เราสร้างทีแรกนะครับ ลงมาเพื่อเป็นตัว instance นะครับ จากนั้นก็โยง จาก geometry เข้า instance เราก็จะได้ แท่งในแนวระนาบของแกน y ของหกเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่สิบ แท่งนะครับ ดังนั้นเราสามารถปรับเพิ่มได้ ตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เราจะ ปรับให้มัน กว้างออกไปในแนวแกน x ครับ ดังนั้นเราก็ต้องกำหนดจุดของเขาอีกครั้งนะครับ ด้วยเมตรไลน์เช่นเดิม เราก็จะ ทำการ add instance นะครับ instance on point เช่นเดิม หรือว่าเราจะ copy จากตัวนี้ก็ได้นะครับ จากนั้น เราก็จะเอาตัว mesh line นะครับ เพื่อกำหนดจุดในแนวแกน x นะครับ มาเป็น instance นะครับ ผมก็จะก๊อปเอาจากตัว โหนดนี้นะครับ mesh line จากนั้นก็ ลากเข้าไปใน instance ได้เลย ตอนนี้ เนื่องจากค่าตรง ตัว mesh line instance mesh line ตัวนี้นะครับ มันผมก็มานะครับ ดังนั้น ผมจะต้องปรับเจ้าแกน y เป็นศูนย์ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะปรับไปในแนวแกน x ให้มันออกไปในประมาณ สามนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว หกเหลี่ยมของเรามีทั้ง ในแนวแกน x และแกน y เรียบร้อยนะครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้มัน อยู่ห่างกันนะครับ เราจะต้องทำยังไงครับให้มัน เข้ามาติดกัน ซึ่งก็มีวิธีนะครับ ด้วยการใส่โหนด set position นะครับเข้ามา เพื่อจะย้ายจุดให้มันเข้ามาใกล้ๆกัน ให้มันได้ตาม ที่เราต้องการนะครับ ด้วยโหนด set position นะครับ จากนั้นก็ กำหนดตัวจุดแต่ละจุดนะครับ ก็คือ index นะครับ โหนด index นะ เราลอง ลากเข้าไปตรง offset นะครับ ก็จะเห็นว่ามัน มีค่าเฉลียงนะครับ ไปในแนวแกน y นะครับ นี้เราก็จะ ใส่โหนด กำหนดระยะ ของ เจ้าแท่งนี้นะครับ ด้วยโหนด mat node นะครับ M A T H นะครับ เชื่อมต่อ จากนั้นก็ปรับจาก add เป็น warp นะครับ คือระยะปรับระยะ ของค่า โหนดนี้ได้นะครับ โดยค่าสูงสุดเราจะคงไว้ที่ศูนย์นะครับ ส่วนค่าน้อยสุดก็คือ อความกว้างของ ตัวแท่งหกเหลี่ยมก็คือสองนะครับ ตอนนี้แท่ง ของเราก็เริ่มเข้ามา ชิดกันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะต้อง ปรับค่า ให้มันเฉลียง ให้มันเข้าล็อกพอดีนะครับ เราก็จะใช้โหนด อันเดิมนี้นะครับ คือ mat node copy โหนดนี้ขึ้นมา จากนั้นเปลี่ยนจาก warp นี่นะครับ เป็น less than นะครับ โดย ย้ายจากจุดนี้ลงมา เป็น ด้านล่างนะครับ threshold แล้วก็ ปรับค่า value นี้ให้เป็น เป็นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาชิดกันพอดีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาตัวคูณ ตัวเวกเตอร์ ตัวคูณของเวกเตอร์เข้ามาคูณนะครับ ก็คือ vector math นะครับ vector math ตัว V มาเชื่อมต่อ แล้วก็ปรับจาก add นะครับ ให้เป็น multiply นะครับ อ่า ทีนี้เราก็สามารถกำหนดในแนวแกน x ได้นะครับ ให้มันขยับเข้ามาใกล้กัน โดยเราจะลอง คูณเรื่อยๆนะครับ อ่า จุดห้านี้พอดีนะครับ ถือว่าโอเค เราไปดูกันครับ ว่าพอดีไหม ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มจำนวน ในแนวแกน x หรือแกน y ได้นะครับ ตอนนี้แกน x เอ่อแกน y รู้สึกว่า มันจะน้อยไปนะครับ ดังนั้นเราก็ เพิ่ม จำนวน ในแนวแกน y ได้ ใน mesh line ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนี้ เราปรับออกไปได้นะครับ โอเค เราเห็นว่ามันกว้างพอดีแล้วครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ ทีนี้ตัวนี้ไอตัวแท่ง แท่งหกเหลี่ยมของเรานะครับ มันมีความ สเกลมันสูงเท่ากันพอดีทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเราจะมาทำการสเกล ให้มันสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ ด้วยการใช้โหนด เดี๋ยวผมจัดระเบียบ โหนด สักก่อนนะครับ อ่า นี่เราก็จะได้ อ่าโหนดที่ชัดเจนขึ้นนะครับ เราเริ่มจากด้วยการใส่โหนดอ่า random value นะครับ search random value เอาเข้ามาใส่ ตรง สเกลของ instance ตัว แท่งหกเหลี่ยมนี้นะครับ จากนั้นก็ปรับจาก float นะครับให้เป็นเวกเตอร์ ทีนี้ก็ทำการลาก เข้าใส่ ตรงสเกลนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า มันมีสูงต่ำ ดำขาวไปหมดเลยนะครับ มีทั้งแกน x แกน y มันสเกลไปหมดนะครับ ดังนั้นเราจะ ทำการสเกล ค่า น้อยสุดไว้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมีความสูงต่ำ แต่ มันเป็น แยกเป็น เป็นแถวเป็นแถวนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นนะครับ เราต้องการให้มันสูงต่ำในแต่ละแท่งนะครับ ซึ่งเราจะทำยังไงนั้นก็ มาดูกันครับ เราจะต้องใช้ node node หนึ่งนะครับ ก็คือ node Realize Instance นะครับ ซึ่งเป็น node ตัวนี้มันจะแยก ระหว่าง Instance สอง Instance นี้นะครับ Search R E A Realize Instance เอามาเชื่อมต่อ กันระหว่าง Instance สอง Instance นี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว แท่งหกเหลี่ยมของเราก็มีความสูงต่ำ ตามที่เราต้องการ ในแต่ละแท่งแล้วนะครับ เป็นไงครับในการสร้าง background หรือว่า Abstract เพียงง่ายๆนะครับใน node ไม่กี่ node เช่นเดิมครับ Blender Easy ต้องทำไม่ยากครับ ทำกันง่ายๆ ใช้ node ไม่กี่อันเข้าใจง่ายครับ นั่นคือคอนเซปต์ของเรา จากนั้นเราก็สามารถนำเข้าไปจัดแสงหรือว่าเอาไปทำการ render ได้นะครับ จัดแสงจัด สิ่งต่างๆ เพื่อทำการ render นะครับ ใส่ material นะครับ ซึ่งในการใส่ material เราก็ ง่ายมากนะครับ ในการ ก็ไปคลิกตรง แท่ง ตัว หกเหลี่ยมนะครับที่เราสร้างไว้ จากนั้นก็คลิก ไปที่แท็บ Shading รู้สึกว่า กล้องของเรา จะติ๊ก ไว้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ ไปที่แท่ง ที่เราสร้างไว้ได้นะครับ จี เอ็กซ์ การสร้าง Material นะครับ ในการสร้าง Material ก็ เราจะสุ่ม แต่ละสีนะครับ โดยการใช้ Node Object Info นะครับ Object Info เพื่อ random สีนะครับ จากนั้นก็ทำการลากตรง random นี่ครับ เข้าไปใน base color นะครับ จากนั้นก็ใส่ color ramp ครับ เพื่อกำหนดสี color ramp เห็นได้ว่าตอนนี้สีมันไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวโหนดของเรายังไม่มี material นะครับ ดังนั้นเราจะต้องไปใส่ set material ให้เขาให้กับเขาก่อนนะครับ โดยการไป add set material set material นะครับ มาเชื่อมต่อ ตรงด้านนอกนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือก material ที่เราสร้างขึ้นมาครับ ซึ่งเมื่อกี้นะครับเป็น material material ศูนย์สอง นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้อ่า material ของเราก็ใส่ในตัวหกเหลี่ยมนี้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ปรับสีนะครับ เราก็สามารถปรับสีได้นะครับ ไปที่ Material ศูนย์สอง Shader อ่าเราอาจจะปรับเป็นสีส้มๆ สีเขียวก็ได้อ่าถ้าเราเห็นว่ามันไม่แจ่ม เราก็ปรับได้นะครับ ตามที่เราต้องการอาจจะปรับลดลง อ่า จะเอาประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเพียงคร่าวๆนะครับในการใส่ Material เราสามารถปรับเปลี่ยน ปรับแต่งให้ได้ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ทำกันได้ทุกคนกันอยู่แล้วนะครับ ในการ สร้าง Material นะครับ ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในการ ในการสร้าง background ด้วยแท่ง hexagon นะครับ หรือว่าแท่งหกเหลี่ยม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ หรือว่ากดติดตามช่องของเราได้นะครับ Blender Easy ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ